แม่นางฟ้าพามารู้จัก ต้นการเวกนะคะ เป็นไม้เลื้อยกลิ่นหอมของไทย ที่มากมายด้วยสรรพคุณนะคะ ลักษณะของต้นการเวกนะคะ เป็นไม้ประเภทไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็ง มีขนาดใหญ่ ตามลำต้น มีมือเกาะรูปร่างตะขอ ยื่นออกมาจากลำต้น กิ่งก้านของการเวก มีขนทอดเลื้อยออกไปไกล ได้มากประมาณ 5-10 เมตร ยอดอ่อนของการเวกมีสีเขียวอ่อน ในขณะเดียวกัน หากเถาแก่จะมีสีน้ำตาล ลักษณะใบนะคะ มีสีเขียวเข้ม เป็นพุ่มใบที่มีความหนาแน่นมาก ดอกนะคะ เป็นประเภทดอกเดี่ยว ดอกช่วงที่ยังไม่บานนะคะ จะมีสีเขียว เมื่อบานเต็มที่ กลีบดอกการเวกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ส่งกลิ่นหอม ในช่วงเวลาเย็นถึงค่ำ กลิ่นและรูปร่างคล้ายดอกกระดังงา เพียงแค่ดอกการเวกมีขนาดเล็กกว่า ภายในของดอกการเวกจะประกอบไปด้วยเกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมียจำนวนมาก ผลนะคะ ออกผลเป็นกลุ่มประมาณ 5-20 ผล รูปทรงของผลนั้นมีค่อนข้างรีและป้อม ผลอ่อนของการเวกจะมีสีเขียวสด หากเป็นผลแก่จะมีสีเหลือง สีแดง และสีดำ โดยภายในผลจะประกอบไปด้วยเมล็ดจำนวน 1-2 เมล็ด ประโยชน์นะคะ ปลูกให้เลื้อยขึ้นคลุมเป็นซุ้มประตู ซุ้มระเบียง ซุ้มเก้าอี้สนาม หรือซุ้มทางเท้า เนื่องจากการเวกมีดอกที่มีกลิ่นหอม และเป็นไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็งที่ทนทาน มีอายุยืนนาน ออกดอกตลอดปี ขึ้นได้ทั่วไป ชอบกลางแจ้ง แดดจัด และเลื้อยคลุมซุ้มหลังคาต่างๆได้ดี ส่วนของดอกมีการนำมาใช้สกัดน้ำมันหอมระเหย เพื่อใช้ทำน้ำหอม ยาหอม ใช้ทานวด รวมถึงใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางต่างๆ และยังมีการนำดอกนำมาห่อรวมกันในใบสูดดม เพื่อช่วยในการผ่อนคลายได้อีกด้วยนะคะ ความเชื่อนะคะ มีความเชื่อว่า หากปลูกการเวกภายในบ้าน จะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้านหลังนั้น มีชื่อเสียง ได้รับความเคารพนับถือ หรือมีคนนับหน้าถือตา นอกจากนี้นะคะ ชื่อการเวกก็มีความเชื่อว่า มาจากชื่อของนกการเวกในสมัยพุทธกาลที่มีเสียงดังไพเราะมาก ก้องไกลทั่วสวรรค์ หากปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของตัวบ้าน จะช่วยเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวบ้าน และครอบครัวผู้อยู่อาศัย